ไม่ว่าเลย ฉันเอาตัวใหม่ไป spoil แกไม่เหลือแกเห็นว่า
อ่าโอเคทุกคนวันนี้ เราอยู่กับ เพื่อนผมที่เขาบอกเลยโคตรจะตึงใช่ไหม
ไม่
<laughs>
ไม่
เพื่อนผมวันนี้เพื่อนผมมาเล่นที่บ้านแต่ก็เลย เรียกคนหนึ่งยังไม่เข้ามาก็ อ๋อ
คนหนึ่งเขาเล่นแล้ว
เออคนหนึ่งเขาเล่นแล้ว แล้วก็
มันฟาด
อ่ะฮะอ่านี่แล้วก็นี่ Easter Event เพื่อนผมได้เจ้าตัวนี้ยังเนี่ยเฮ้ยออกัสมาได้ไอ้ตัวนี้ยังเนี่ยตัวเนี้ย ได้แล้วเหรออ่าโอเค แต่นี่วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้เพราะว่าเพื่อนผมให้ยืมมาแล้วนะ เดี๋ยวเอาตัวออกกันเอาเอกลันเชอร์ออกแล้วกัน อืม mech bunny titan Toxic แล้วก็
ฉันอ่ะ ฉันฉันฉัน
Green
ฉันควรเอาอันนี้ไปไหมฉันควรเอา
ฮะ
tier ห้าสิบไม่เกิน tier ห้าสิบ
เอาไปสิ เดี๋ยวได้ไปรีวิวด้วย อ่ะรีวิวสองตัวพร้อมกันเลยไป
ดิว
ใครจะต้น
ฉัน แล้วก็รีวิวตัวใหม่เต็มที่
โอเค มันน่าจะต้นนะ โอเค เข้าอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวให้ตัวมา
เเอ่ม ได้ยัง
แต่ละ
โอเค เดี๋ยวนั่งฟาร์มกันอยู่ข้างหลังแล้วกัน
โอเค
แล้วก็เตรียมวาง mech bunny titan อ่ะมาดู damage กันก่อน damage หนึ่งพันห้าร้อยไปหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเอ้ยไปหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยวงยี่สิบห้าไปเดี๋ยว วงยี่สิบห้าไปสี่สิบห้า cooldown ศูนย์จุดห้าไปศูนย์จุดสอง ดี พี เอส สามพันไป หกหมื่นหนึ่งพัน คนละคนละละ นี่เพื่อนผมวางตัวต้นไปแล้ว แล้วก็ได้ข่าวว่าจะมีได้ข่าวว่าไอ้นี่มันมันโดน buff ด้วยจากแต่ก่อนที่ไม่มีตอนนี้มีมีอะไรบางอย่างแล้วเพิ่มเข้ามา ซึ่งยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร
Are you challenging me?
ไอ้ นี่
No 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 no
no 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 no
Stop bro.
stop โอ้ย นี่กระต่าย กระต่าย น้องกระตุยน้องกระตุย
จะเรียกอะไร อยู่
เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่เอ่ม อะไรอะตัดภาพไปตอนที่วาง
ปารีบอก
mech bunny titan ได้เลยละกัน ไป
<laughs> Yeah, boy.
อะไรเนี่ย All troop inside ฮะ of the mech bunny titan has
ปั๊บ
less cooldown
ปั๊บ
ยี่สิบวินาทีโอ้โห ว้าแต่ค่าวาง สองพันห้าร้อย damage หนึ่งพันห้าร้อย วง ยี่สิบห้า cooldown ศูนย์จุดห้า แล้วก็มี skill ให้กด อัปเกรดขั้นต่อไป สามพันห้าร้อย ฮะ เหรอ อ่ะ อ่ะ มาดู character กันด้วย เปิดมานี่หัวโล้นเชียร์หัวโล้นเลยอะหัวโล้นอะ อ่ะโอเค อัพขั้นต่อไป มีอะไรเพิ่มขึ้นมา ไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมาเลย อ่ะ damage เพิ่มเป็น สามพันห้าร้อยวง สามสิบ cooldown ศูนย์จุดห้า เท่าเดิม อ่ะขั้นต่อไป มีสายไฟเพิ่มเข้ามาตรงขาขาตรงนี้ แล้วก็ damage เพิ่มเป็น ห้าพันหกร้อยวง สามสิบห้า cooldown ศูนย์จุดสี่ ตรงคอไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามาใช่ไหม แล้วก็น่าจะเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่หลุดตรงนี้หลุดมาเยอะแล้ว อัพขั้นต่อไป หนึ่งหมื่นห้าพัน โอ้โห เยอะมากเลยอะ แต่ไม่อะต้อง hyper เยอะกว่า hyper เยอะกว่า hyper สามหมื่นห้า เคซานต้าตันแล้วหนึ่งตัว โทษทีนะคน พอดีผมเลอ
ขออภัย
ขออภัยด้วย โอ้ไหวไหมเนี่ยฮะ แน่ใจนะ ขั้น hyper ขนาดนี้ โอ้โห โอ้โห spin ไล่ลาว spin ไล่ลาว โยโยโย เฮ้ย เดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้า เดี๋ยวลิลิขสิทธิ์เข้า ลิขสิทธิ์ sniper ยันยันหน้าบ้านนะ โอ้โห ยิงช้าจังเลย hyper นายยิงช้ามากเลยนะออกัส เฮ้ย โอเค เงินตัวเงินตาทุกตัวแล้ว กลับมารีวิว mech bunny titan ต่อ โอ้โห สภาพไหวไหมเนี่ยฮะ เออ อ่า ตอนนี้วงยังฮะทุกอย่างเท่าเดิม แต่รอเงินก่อน รอเงินก่อน เงินไม่พอ เงินตอนนี้มีเจ็ดพัน ต้องใช้ห้า ต้องใช้หมื่นห้า ห้าหมื่นอยู่ไหนวะ ฮะ โอ้โห
This is, is not okay. This needs to stop now. This is cancer. This, this is so much cancer that I can feel the tumors.
หลุดมาเพียบเลย อัพขั้นต่อไป มีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง character ไม่มีอะไรเลย แต่มี เอ โอ อี ที่โคตรจะกว้างตอนนี้ กว้างมาก damage เพิ่มเป็น เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ วง สี่สิบ cooldown ศูนย์จุดสองห้า
เอามันโรเตอร์
โอเค อู้ hyper up สามหมื่นห้า ไอ้นี่ up แค่สองหมื่นห้าเอง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอลวง เอล อี มันคืออะไรอะ
เอลอีสโล
slow อ่ะ โอ้ ถือว่าโกงนะตอนเนี้ยถือว่าโกงมากเลย เดี๋ยว มันไม่สมเหตุสมผลน่ะ ปืนข้างหนึ่งมันต่ำปืนข้างหนึ่งมันสูง <laughs> ลองกด skill ไหม เฮ้ยให้ hyper ตันก่อนสิค่อยค่อยกดอะให้ hyper ตันก่อน
ตอนตอนนี้ก็พยายามช่วย
เดี๋ยวรอ up รอ up mech bunny titan ตันก่อน โอ้โหขาดอีกยี่สิบห้าบาทเรียบร้อย ไป up ตันมีหัวกระต่ายเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ damage หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยวงสี่สิบห้าคูณจุดสอง เดี๋ยวเรากด skill ฟัง อือหือเฮ้ย buff epic <laughs> ซูเปอร์ไซย่า โอ้ my god ซูเปอร์ไซย่า นี่มันซูเปอร์ไซย่า ซูเปอร์ไซย่าเป็นเวลา ยี่สิบ วินาที แต่ cooldown ร้อยแปดสิบสามนาที ประมาณสามนาทีอุ้ยนานอยู่นะ
ไม่ค่อยนานเลย
มันมันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนไอ้ไอ้อย่างนั้นก็ไม่นานเท่าเอิบเลยนะคอกอะไททันคอกอะยังไม่นานเท่าไททันคอกอะ คอกสามร้อยวิ โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรวางหมอแป๊บ วางดีกว่า มันติดหัวนายอะ มันติดหัวนาย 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 มันติดหัวนายเออนี่ไงวางได้ละ โอ้โหซอยอ้าวยังไม่ซอย เฮ้ยอยู่ในวงสามสิบเมตรดิ วิแต่วง เอล อี กว้างมากตอนนี้
โอเคเอาดูตามล่าเราได้ปะ
โอเคตอนเฮ้ยในในลองวางเอิ่มเลยนะ titan bunny camara หน่อย จะได้รีวิวไปได้เลย ตรงไหนดีอะอยู่ในวงสามสิบเมตรแล้วกัน ฮะ โอเค อ่ะของเพื่อนผมนะ วง ห้าเอ๊ะ <laughs> damage ห้าร้อยวงสามสิบ cooldown ศูนย์จุดห้า up ขั้นต่อไปใช้หนึ่งพันสี่ร้อยเมื่อกี้ damage หนึ่งพันแปดสิบ วงสามสิบห้า cooldown ศูนย์จุดสี่ up ขั้นต่อไปสี่พันห้า character ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ เหมือน titan camara ปกติ damage สองพันสองร้อยห้าสิบวงสี่สิบ cooldown ศูนย์จุดสองห้า up ขั้นต่อไปใช้หนึ่งหมื่น มี jetpack เพิ่มขึ้นมาแล้วก็เวลตันอยู่ที่เวลสี่ วง เอ อี ถือว่ากว้างมาก เฮ้ยมันมันมันปรับแล้วมันปรับแล้วมันปรับแล้ว ตอนแรกมัน bug นี่ตอนแรกมัน bug มัน bug อยู่ที่ damage สามพันสามพันสอง มันโดนมันมันกลับมาเหมือนเดิมแล้ว ที่ดูช่องเอิ่มแล้วนะพี่พี่ CeeZaa กับเอิ่ม thanksforwatching มานะ ใช่ CeeZaa กับ thanksforwatching เนี่ยฉันหาข้อมูลจากสองช่องเนี้ย เออ speed right round ครับทุกคนไม่มีอะไรทำแล้ว speed right round เอ๊ะเดี๋ยว skill ได้ยังอีกยี่สิบห้าวิ อ่ามาดูกันนะครับทุกคนว่า hyper ของเพื่อนผมจะซอยเร็วขนาดไหน อีกสิบห้าวิ เฮ้ยวาง toxic ดีกว่า toxic ช่วย toxic toxic ช่วย toxic ช่วยดูซิว่ามันจะเร็วขนาดไหน
เดี๋ยวว่า พอผิดมันยิงที่โคตร
โอเค toxic ตัด ใครโทรมาเอ่ยอ๋อเพื่อนผมเองไม่ต้องห่วงแป๊บนะฮะ ฮัลโหลครับพี่น้อง <laughs> เปิดมาสายหลุด <laughs>
เราก็พี่เนาะ
เปิดมาสายหลุด โอ้ my god อ่ะ พร้อมซอยยังครับทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวรอมอนเข้ามาใกล้ๆก่อน มันก็จะซอยได้รู้สึกดี บัฟเลย โอ้โห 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 โอ้โหซอยไม่ใช่ศูนย์จุดหนึ่งวิเลยเหรอเนี่ย โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว skill มันกดแยกกัน เออแล้วก็กดอีกทีแต่มันจะโดนแค่ hyper ตัวเนี้ยไอไอเนี้ยจะโดนแค่ hyper สีแดงอ่ะ มันสามสิบไม่ใช่เหรอ ทำไมในนี้ไม่เขียนสามสิบ ไหนดูสิถ้าถ้าถึง toxic ว่าก็ได้อยู่ ปึ๊บ ไม่โดน toxic นะนะ อ้าวโหตอนนี้มันมัน over มาก โอ้โหโกงจัดเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ย hyper ตันหัวเมื่อกี้ โอ้ แล้วก็วางตีนเพิ่มมาหนึ่งตัว แต่นี้คือ mech bunny titan ถือว่าโหดที่สุดในเกมมั้งใช่ปะ ฮะ
ว่าอยู่เสียงเสียงน้องอะไร
<laughs> เออแล้วก็เป็นแบบ pressing ด้วย
ว่าเอาน้ำให้มันนะน้ำหมดแล้ว
ยอม น้ำเบียร์จะหมดแล้ว โอเคมันไอ้ mech bunny titan จะเป็น เอ โอ อี แล้วก็ มันอ่านว่าอะไรนะพวกยิงธนูอะ อ่ะพวกที่แบบ แบบเลเบอร์คอนอย่างเงี้ยมันอ่านว่าอะไรอะ placing เหรอ เออ placing มันประเภท placing กับ เอ โอ อี ถือว่าโกงโกงใช้ได้เลยแหละ แต่แต่มันติดข้อเสียอย่างเดียว วงมันน้อย วงมันน้อยอ่ะ เอ๊ะเดี๋ยว มันวางได้ปะ เออ ทุกคนมันวางบนน้ำได้ นี่มันเหมือนเยเกอร์ แล้วมันอยู่ข้างหลังกันโอ้อุ้ยกลิชกลิชซิ่งไปเมื่อกี้ ตอนนี้ ยังสถานการณ์ถือว่าดีเพราะว่ามี godly สามตัว godly ที่ราคาค่อนข้างถูกนะ ค่อนข้างถูกเลยแหละไม่ใช่ค่อนข้างสิถูกอะ คราวนี้ใครโทรมาอีก โอเคหวัดดี ฮะ เอา อ่าโอเคครับทุกคน เพื่อนผมมาอีกคนนะฮะไม่ต้องห่วง โดนแน่นอน <laughs> โดนแน่นอนครับเพื่อนผมที่มี hyper โดนแน่นอนครับ รู้อยู่แล้วอ่ะ ตอนนี้ ถือว่าดีอยู่ ว้าว ขาดสองหมื่นนะ <laughs> โอเค บักไอ <coughs> รีวิวอยู่โอ้ย ขาดห้าพัน คุณเหนื่อยใจ <laughs> โอเคอัพตัดแล้วมีมี mech มี mech bunny สี่ตัว mech bunny สี่ตัวนะทุกคนตอนนี้ ฮะ เสื้อน้ำเงินเอ้ยไม่ใช่เสื้อเสื้อดำดำลายเหลือง <laughs> เออ โอเค โอ้โห ตอนนี้ทุกคน สภาพไปแมปไปหมดเลย แล้วก็วางเอ้ย ทุกคนพร้อมซอยไหมฮะ ทุกคนพร้อมซอยไหมครับทุกคน ออกัสออกัสนายพร้อมซอยไหม นายพร้อมซอยไหม เดี๋ยวรอรอรอ wave รอ wave สักประมาณห้าสิบสามก่อนห้าสิบสามห้าสิบสี่อ่ะ โอเค สี่คนไปแล้วป่ะ เดี๋ยวลาซอย เดี๋ยวลาซอยทุกคนโอ้ ก็ถูกผมได้ toxic รัวๆก็เลยเอาไปแลกมา เออ toxic รัวๆสิบตัว เออ ซอยไปเมื่อกี้เขาบอกเลยรัวมาก แต่มีข้างหลังอีกไม่ต้องห่วงมีข้างหลังอีก เออ
ซอ ซอ
นี่ตอนนี้มี
ใช่ไหม
โอ้โหกอตตี้ ใครโทรมา
คือบอกคุณก็จะ เป็นไงอัน
น่ะ นั่นไงว่าแล้ว
สวัสดีไอ้หนุ่ม สวัสดีภูมิสอง
ปุ่มสองกับปุ่มหนึ่ง
และภูมิสาม
อยากเชื่อไหมว่าเก็บสอง
ว่าไงตุ้ย
เก็บสอง
เฮ้ยกิดมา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 ไม่เป็นไรคุยกันก่อนเลยกิดมาช่วยด้วยกิดมากิดมา
เฮ้ยไม่อยากพูด ไม่อยากพูดวะ
เฮ้ย กิดมา
มาเลย
ไอ้
ตายแล้ว
ไอ้ไอ้พวกเลเซอร์เป็นยังไงเห็นหน้าพ่อ
ชาเก็บสี่
เออ กลัวเลยอะ
โอ้แจ้ง
เล่น Toilet Tower Defense กำลังรีวิวตัวกำลังรีวิว unit เลยนี่วางเพิ่มอีกตัวอะไร
แม่ง
วางตรงไหนดีอะเฮ้ยเจอละ
เล่นฟรีไฟกับตุยละ
เจอที่วางดีละ นี่
เล่นฟรีไฟนะเล่นไฟกับตุยอะ
อ่าโอเคบายแค่นี้แหละ
บายบาย บวกสิบบวก
โอ้โห ตอนนี้ กอดลี่มีกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัว จะได้ซอยไงซอยพร้อมซอยไหม ฮะ โอ้โหยังซอยไม่ได้ไว้ซอยตอนเวฟสุดท้าย อีกอีกสามสิบกว่าวิอีกสามสิบกว่าวิไม่ต้องห่วงอีกสามสิบกว่าวิไว้ซอยเวฟสุดท้าย จะได้จะได้ไว ดูซิว่าซอยเวฟสุดท้ายจะเป็นไง ยี่สิบวิอีกยี่สิบวิ ออกการอีกยี่สิบวิ กัด ยี่สิบวิยี่สิบวิพร้อมไหม สิบวิสิบวิสุดท้าย สาม ยังยังยังสอง หนึ่ง ซอย ซอย
Say hello to my little friend.
ซอย โอ้โหเลือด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  เลือดเลือดไหลเป็นน้ำไหลเป็นน้ำไหล ไหลเป็นขี้เลย ไหลเป็นขี้ตอนนี้ ตอนนี้เลือดบอสไหลเป็นขี้เลย buff อีก
อายุเข้า
โอ้ toxic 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 ยิงรัว
เอาก็ แต่หัว
toxic ยิงรัว มี mech bunny อีกหนึ่งตัวที่ยังที่ยังไม่กด skill พลังซุปเปอร์ไซย่า toxic หลับสองนาที เดี๋ยวตัวสุดท้าย สุดท้าย hyper ซอยได้ไหม hyper ซอย hyper ซอยเลยแล้วกัน โอ้โห hyper ซอย ทุกทุกตัวซอยตรงนี้ทุกตัวซอย เรียบร้อย ล็อบบี้ด่วนๆ เรียบร้อย
ซื้อมีใคร
อุ้ย
ซื้ออีกฉัน
นายโดนแน่เอา
เฮ้ย
ไม่รู้เธอไปกินหมดละ
อ่า
บ็อกเซอร์
mech bunny titan ถือว่าเป็น unit ที่ ไม่ใช่เกย์สิ เถื่อนถือว่าเถื่อนใช้ได้เลยตอนเนี้ยถือว่าเถื่อนใช้ได้ เถื่อนใช้ได้อะแบบเถื่อนมากๆอะ
ได้ตัวนี้โคตรเกลือ
เถื่อนมากตอนนี้
ซินิมา
เป็น unit ที่เถื่อนมาก ก็ แนะนำไปให้หาให้ไปหากันมาใช้ในในเซตของตัวเองนะ มันมันถือมันถือว่าเป็น unit ที่ดีมากๆ
อ่า
ไปละ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย บ๊ายบาย ไว้เจอกัน